นี่เป็นการถ่ายทอดมวยโลกโปรแกรมที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่องเจ็ดสีได้ทำการถ่ายทอดสด สองชั่วโมงเต็มจาก งานฉลอง ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนั้นถือว่าเป็นโปรแกรมแรกที่มีการถ่ายทอดสดมวยโลกในปีนี้และครั้งนี้วันนี้เป็นนัดที่สองนำท่านผู้ชมกลับมาที่ ปอกุ้งเผารัชดานะครับ ปอกุ้งเผาซีฟู้ดถนนรัชดาอีกครั้งหนึ่งหลัง จากที่ได้ถ่ายทอดสดไปเมื่อประมาณเดือนเศษๆที่ผ่านมานะครับวันนี้จะเป็นศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอฟ แซมสันโตโยต้าไทยแลนด์ สวมสีเสื้อของโตโยต้าไทยแลนด์ครั้งแรกครับ และก็ต่อยป้องกัน แชมป์ของตัวเองครั้งที่ สามสิบ กับนักมวยชาวเกาหลีใต้ลีจินโฮคู่ที่สอง เราชมคู่แรกกันก่อนครับ
คู่แรกนั้นพงศักดิ์เล็กสิงห์วังชาครับใช้สิงห์วังชาเป็นไฟที่สองไฟนี้ครับ เจอกับอาร์มันโดโรซินครับนักมวยจากฟิลิปปินส์ พงศักดิ์เล็กสิงห์วังชานั้นไฟนี้ชกเป็นไฟที่สามสิบสามครับสามสิบสองไฟที่ผ่านมานั้นชนะสามสิบแพ้สองไฟอายุยี่สิบสองปีแล้วครับมาจากบัวใหญ่นครราชสีมา โดยชกสมัครเล่นถึงระดับ Best Boxer ครับมวยสมัครเล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่หกที่จันทบุรี สองไฟที่แพ้นั้นครับ แพ้ให้กับ คนเดียวครับ เจอรี่ปะฮายไฮแต่ว่าเป็นการแพ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับหลังจากนั้นนั้นแก้มือได้ แล้วก็จนกระทั่งบัดนั้นจนถึงบัดนี้ครับเจ็ดกรกฎาคมสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั้นแพ้เป็นไฟสุดท้ายครับ หลังจากนั้นชนะรวดจนถึงปัจจุบัน
ล่าสุดก็ที่นี่แหละครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีที่แล้วครับ น็อกฤทธิชัยเกียรติประภัสยกที่สามนะครับ คู่ชกของพงศักดิ์เล็กสิงห์วังชานั้นนักมวยจากฟิลิปปินส์ครับมีดีกรีเป็นอันดับแปดของสหพันธ์มวยแห่งฟิลิปปินส์หรือ พี บี เอฟ น้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับอายุ ยี่สิบสาม ปีมวยจากบินดาเนานะครับ เจ้าของสถิติต่อย ยี่สิบเจ็ด ครั้งน็อก สิบเอ็ด ชนะคะแนนเจ็ดแพ้น็อกเพียงสามครั้งแล้วก็แพ้คะแนนหกครั้ง ขอบคุณคุณ นกแลประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์ของวิลล่าคาเฟ่ยาพลาซ่าดาวคะนองและ คุณประยงไม้อ่อนมือครับที่มอบข้อมูลมาให้
ครับ ก็ที่วิลล่านั้นห้ากุมภาครับดำตับเป็ดตักสิริพรอยู่ยอดสิบเอ็ดนั้นก็อาภาพรนครสวรรค์สิบสองสุเทพสิบสามปานนินนี่ถือว่าเป็นโปรแกรมครับของเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องหน้าเบื้องหลังของทั้งคู่ครับ ยกนี้ครับแม่ซ้ายตรงของพงศักดิ์เลยครับแม่ โดนดูเหมือนไม่หนักครับแต่ว่าโดนเข้าจุดโฟกัสครับ
ลิ้นปี่นะครับ
อ่าครับ
กรรมการน่าจะให้โอกาสนะครับ น่าจะให้โอกาสครับ แม่ ยังจุกอยู่นะครับโดนลิ้นปี่ครับ อาร์มันโด
เป็นมวยเตี้ยครับนี่ครับโดนทองแล้วมีอาการครับ ยกนี้ลุนกับรอดไม่รอดครับโอ้ยเจอซ้ายแล้วอัปเปอร์คัตขวาครับอืม เอาครับเป็นนับที่สองครับแม่
ไม่ ไม่เลี้ยงเลยครับพงศักดิ์เล็ก อีกครั้งไหมครับได้อีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวแล้วครับโชคดีครับได้ดู สองนับแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนับแรกโดนลิ้นปี่นะครับ กรรมการก็ นับ ไปถึงสองนับครับเมื่อสักครู่นี้เกิดอุบัติเหตุครับศีรษะชนกันไปฟังข่าวดีจากโตโยต้ามอเตอร์ครับ
กลับขึ้นเหนือล่องใต้มั่นใจได้ครับใน โตโยต้าไทเกอร์ เครื่องยนต์ทรงพลังสามร้อย สามพันซีซีครับแรงดีไม่มีตกปลอดภัยทุกนาทีกับถุงลมนิรภัยในไฮลักซ์ไทเกอร์พร้อมควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าแน่นอนกว่าครับ
โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ ของ Hilux Tiger ชนหนักก็ปลอดภัยไม่กระเด็นออกมานอกรถแน่ ประตูเปิดออกได้ ไม่ต้องตัดเหมือนคันอื่น
ครับต้องขอบคุณครับคุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดกระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยพลังม้าสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัดเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า
ยกที่สองแล้วครับ พงศักดิ์เล็กนี่มีโปรแกรมนะครับมีคิวที่จะไปชำระแค้นแทนสมานสจตุรงค์ในออปชั่นแรกที่เกาหลีใต้นั่นคือ ไปเจอกับจอมโขกแห่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือปีที่แล้วครับ โยซัมชอยวันนี้ดูฟอร์มของพงศักดิ์เล็กครับ ว่าถ้าหากว่าเจอกับโยซัมชอย ในฐานะผู้ท้าชิง หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี นั้น จะเป็นอย่างไรครับในอนาคต
กลับมาดูครับแม้แต่ว่าฟอร์มการชกของพงศักดิ์เล็กครับ หลังจากไฟที่ผ่านมานั้นดูว่า แม่เป็นมวยที่เหนียวแน่นจังหวะติดตามนั้นดีขึ้นผิดหูผิดตาครับ
เรียกว่าปี สองพัน แล้วครับพงศักดิ์เล็กเปลี่ยนสีเสื้อใหม่เป็นสิงห์วังชา สไตล์การชกนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ดุดันขึ้นนะครับน้ำหนักหมัดดีขึ้น
มาดูครับมาครับกรรมการต้องเตือนครับอย่าก้มต่ำต้องระวังครับ
โหนกแก้มของพงศักดิ์เล็กนั้นคาดว่าโดนศีรษะของอามาโดโรซีนะ ชนกระแทกที่บริเวณโหนกแก้มด้านซ้ายนั้นปูดขึ้นมาแดงๆแล้วครับ โอ้ยหมัดนี้
เจอเต็มเต็มคางครับ
ฮุกขวาครับฮุกขวาเรียบร้อยแน่นอนครับ ไม่นับเลยครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับ เดี๋ยวชมช้าๆชัดๆดูกันเหมาะๆดูกันจะๆเนื้อๆอีกทีครับ โอ้โหยางกันฟันกระเด็นเลยครับเรียบร้อยครับกรรมการไม่ต้องนับครับดูกันจะๆครับ ฮุกขวาแม่ ภาพช็อตมันๆครับภาพนี้ อีกทีครับ